สวัสดีทุกคนนะครับ พอดีผมเพิ่งดูอนิเมะเรื่องสืบคดีปริศนาหมอยาตำรับโคมแดงจบที่นางเอกมันชื่อเหมาเหมาอ่ะ เอ่อทุกคนมองว่าเป็นแมว ก็ก็เป็นแมวจริงๆ เพราะว่าอีโมดแมวมันเยอะ แล้วก็พระเอกเป็นกบชื่อจินชิ ก็เป็นไม่กี่เรื่องนะที่ผมดูที่มันเป็นอนิเมะแบบ setting เป็นจีน แต่ เล่ามีสไตล์ความเป็นญี่ปุ่นสูงแบบจีนกับญี่ปุ่นมึงกลมกลืนกันยังไงให้แบบ ลงตัวขนาดนี้ก็เลยชอบผิดคาดสำหรับใครที่ไม่รู้จักเอ่อหรือว่าไม่รู้ว่าเรื่องนี้เกี่ยวอะไรผมเล่าเรื่องย่อๆให้ฟังแล้วกันนางเอกเป็นเหมือนกับเอ่อพ่อเลี้ยงเป็นเป็นหมอยาอยู่ในเคยเป็นหมอยาอยู่ในราชราชวังแล้วก็ถูกขับไล่ออกมานางเอกก็เลยสืบทอด ความสามารถแล้วก็อาศัยอยู่ในย่านโคมแดงที่เป็นย่านของ กะหรี่อะกะหรี่ปั๊บ ก็มี connection เส้นสายรู้จักประมาณนึงแล้ววันหนึ่งก็ถูกลักพาตัวเข้าไปทำงานอยู่ในวังหลังผมก็ไม่รู้นะวังหน้ากับวังหลังมันต่างกันยังไงใครรู้จักก็บอกในคอมเมนต์ทีแบบวังหน้าเป็นด้านของยุทโธปกรณ์สงครามอย่างนี้เหรอเพื่อ จัดการกับประเทศส่วนวังหลังก็มี romance ดราม่า อ่า slice of life ชีวิตประจำวันอะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> ไม่รู้ ก็ เออแต่ว่าเล่าเรื่องสนุกมากครับแต่ส่วนสืบคดีผมว่าเฉยๆอ่ะผมชอบเวลาตัวละครเขา มีปฏิสัมพันธ์กันมากกว่าโดยเฉพาะพระเอกกับนางเอกเนี่ยเคมีมันดีมากเลยนะ มันเป็นความรู้สึกแบบเรื่อง ละครหลังข่าวอ่ะแต่มันเขียนบทดีอ่ะนางเอกจะ รู้สึกว่าพระเอกอ่ะมันมันเป็นผู้ชายรูปงามที่มีแต่คนหลงไหลถ้าเป็นแนวเนี้ยตามปกติก็คือ นางเอกจะไม่ชอบทีทีแรกแล้วก็ค่อยๆรู้สึกคล้อยตามเขาไปเรื่อยๆ จนหลงเขาในที่สุดหรือว่าเท่าที่ผมเคยดูแนวละครหลังข่าวมันไม่ใช่แบบนั้นสิมันจะเป็นแบบ เขาเห็นว่าเขาหล่อก็เลยจีบกันอย่างเงี้ยแล้วก็มีดราม่าแต่นี่คือนางเอกแม่งหยักแหยงใช่ไหม <laughs> รู้สึกว่าเหมือนกับโดน เอ่อโดนคุกคามก็เลยไม่ค่อยชอบพระเอก แต่พอไปไปเรื่อยๆก็เป็นไปตามแต่ละเรื่องแนวนี้ก็คือเขาก็ค่อยๆเปิดใจกันมากขึ้น แต่เคมีเขาก็ยังดีอยู่นะ แบบพระเอกก็ยังตามตื้อแบบลุกหนักมากแต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบคือ พระเอกพยายามจะลุกแล้วมันมีซีนแบบ ยังไงมันจะได้ปะชะปูเป้กันอยู่แล้วอ่ะแต่ก็มีสิ่งบางอย่างมาขวางเช่นอยู่ดีมีคนมาทักตอนกำลังกระจูบกันมีเอ่อเด็กเปรตเข้าวิ่งเข้าประตูมาขัดจังหวะแบบผมผมซัดเลยพระเอกแม่งดูแบบเก็บกดมากเขาจะจูบหลายรอบแล้วเขาหาจังหวะจะประชื่อผู้แห่หลายรอบแล้วแต่ก็ไม่ได้นะครับคนเขียนไม่ให้บ่อยมากผมนับนิ้วได้ก็ประมาณสี่รอบมั้งนอกจากนั้นแล้วเนี่ยตัวละครในเรื่องก็ยังมีความน่าสนใจนะกษัตริย์เรียกว่ากษัตริย์ได้ป่ะหรือว่าฮ่องเต้เออมันต้องเรียกว่าฮ่องเต้เขามีนางสนมเมียหลวงสี่คนคนนึงเป็นคนนึงเป็นเด็กที่แบบส่งต่อมาอีกรุ่นนึงคนนึงเป็นแบบ เบิ่มเบิ่มหัวหัวฟ้าอีกคนนึงเป็นหัวหัวชมพูฉลาดฉลาดหน่อยตำรับมรกตเป็น หัวหน้าของนางเอก แล้วอีกคนนึงก็เป็นเอ่อนักเหลี่ยม ที่แบบแต่งตัวหรูหราแต่จริงๆแล้วขี้เล่นอย่างเงี้ยผมว่า character เขาดีมาก คือ จะให้เล่าอะไรดีล่ะ <laughs> มันเป็นแนวใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็มีดราม่าเข้ามามีคดีเข้ามาบ้าง มันเป็นแนวผสมผสานที่เน้น slice of life หรือแนวการใช้ชีวิตประจำวันเป็นหลัก ก็ไม่รู้จะ คอมเมนต์ตรงไหนดีมัน มันเขาเขียนซีนดีอะแล้วเรื่องมันก็ ดูได้เรื่อยๆ แค่ผมมองว่าตรงซีนสืบคดีปริศนามันไม่ค่อยน่าสนใจมั้งผมอยากดูตัวละครปฏิสัมพันธ์กันมากกว่าเหมือนพูดไปแล้วเลย เอ่อก็เขาได้ยินว่ากำลังจะทำซีซั่นต่อนะ น่าจะเป็นซีซั่นสามเลยแหละ ก็รอดูนะครับ อันนี้ผมเพิ่งดูจบแบบสดๆเลยนะ ถ้ามีเรื่องอะไรผมดูจบ แล้ว อยากเล่าความรู้สึกแบบสดๆ ก็จะมาทำแบบเนี้ย <laughs> ไม่ไม่ได้กลั่นกรองอะไรมากเท่าไหร่เลย มันเป็นแนวอย่างที่บอกอะ slice of life อะก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีอะนอกจากเคมีตัวละครเขาลงตัวดีแล้ว พวกตัวละครแต่ละตัวเขามีบทบาทตัวเองค่อนข้างชัดเจนแบบ ตัวนี้ น่าสนใจแบบอยากจะไปสู่ขอกับนางเอ่อกะลี <laughs> ในย่านโคมแดง ยอมจ่ายตังค์เป็นปึกๆอย่างเงี้ย ซีนเขาน่าสนใจแต่ละอัน ก็มีซีซั่นต่อไปก็จะดูนะฮะ อ่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรละ มาแค่นี้แหละครับ โอเค บาย